สวัสดีครับ ผมพันตรีศักดา สุวรรณนายทหารฝ่ายกำลังพลกรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ก่อนรับราชการผมสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยครับรุ่น 79 หลังจากนั้นก็สอบนักเรียนสิบครับสอบได้รุ่น 1424 ครับหลักสูตร 2 ปี ก็ได้ไปศึกษาที่ศูนย์การทหารราบ 1 ปี หลังจากนั้นก็ได้เลือกเหล่าเลยเลือกมาเรียนเหล่าทหารปืนใหญ่นะครับชอบนะครับรักคือคำนิยามที่ว่าราชาแห่งสนามรบรูปหล่อทหารปืนใหญ่ก็เลยเลือกมาเรียนที่ลพบุรีแล้วมันใกล้บ้านนะครับเพราะว่าบ้านเจ้าของอยู่ในโคราชไปกลับพักเสาร์อาทิตย์ก็สะดวกนะครับหลังจากเรียนจบเรียน10เหล่าปืนนะครับก็ได้เลือกหน่วยตอนแรกว่าจะไปศูนย์การพิเศษตอนนั้นเขารับ5คนนะครับพอดีเพื่อนที่อยู่ข้างหลังบ้านอยู่ลพบุรีก็บอกว่าขอผมก็เลยเลือกมาลงที่กองพันทหารใหญ่ที่103เมื่อปี2526ตอนนั้นก็ผู้พันคนแรกผมก็พันโทไพโรจน์รัตนกุลครับ รับราชการมาตามลำดับขั้นตอนก็จบมาปี 26 29 ก็สอบจ่าได้นะครับก็ภูมิใจนะครับก็สอบตำแหน่งเจ้าที่คำนวณก็เป็นจ่าสิบตรีปี 29 จ่าสิบโทปี 30 จ่าสิบเอกปี 31 นะครับก็ 3 ปี หลังจากนั้นก็ยาวมาเรื่อยเพราะว่าเป็นหน่วยตั้งใหม่นะมีรุ่นพี่จบมาเยอะอัตรามันก็น้อยมาได้จ่าพิเศษก็อายุเกือบ50 ปีนะครับได้นะครับก็มีความภูมิใจก็สอบทหารได้ปี 55 ปี 5 ไปอบรมรุ่น 39 แล้วก็เติบโตมาตามลำดับตำแหน่งสำคัญก็จบมาจากนักเรียน10ก็เจ้าที่พลขับรถหลังนั้นก็ปรับไปเป็นเจ้าที่หลักฐานนะครับก็มาเป็นเจ้าที่คำนวณ แล้วก็มาเป็นหัวหน้าเจ้าที่คำนวณ แล้วก็มาเป็นผอหมวดกระสุน แล้วก็มาเป็นนายทหารฝ่ายการข่าวของกองพัน103ตำแหน่งสุดท้ายก็ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กรมปืน3นี่ก็ตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยปืนใหญ่ที่3นะครับก็ก่อนเกษียณเนี่ยพอดี เป็นผบร้อยอยู่ที่กองพันทหารใหญ่ที่103ก็ขอผู้การพงกิจวิจิตรทินมาอยู่กรมปืนคือจะไม่ขอประจำมทบก็ขอมาพันตรีเป็นทหารฝ่ายกำลังพล1ปีก็จะเกษียณพร้อมตุลา66เนี่ยผมก็จะเกษียณแล้วนะครับก็ตำแหน่งสุดท้ายทหารฝ่ายกำลังพลได้ยศเพิ่มขึ้นเป็นพันตรีครับผม หลังจากจบนักเรียน10มาแล้วก็ได้ไปเพิ่มเติมความรู้หลักสูตรต่างๆของศูนย์การทหารปืนใหญ่ก็มีใน10หลักยิงนะครับรุ่น5ใน10ยุทธการและการข่าวรุ่น9ชั้นในร้อยรุ่น70 e-learning แล้วก็ชั้นในพันรุ่น71นะครับก็หลักสูตรสำคัญก็มีเท่านี้แต่หลักสูตรที่ไปบ่อยมากที่สุดก็คือกระสุนพิเศษนะครับเรียนฟื้นฟูไปเกือบเป็น10 ครั้งกระสุนพิเศษเนี่ยเรียนที่ศูนย์ปืนทบทวนความรู้นะครับของการยิงของปืนใหญ่เครื่องคำนวณต่างๆที่มีเครื่องใช้ที่ใช้ในการหาฐานยิงของปืนใหญ่เราเนี่ยนะครับเพราะผมเติบโตมาในสายอำนวยการยิงนะครับ สำหรับชีวิตการรับราชการที่สำคัญที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 26 นะครับ ก็มีปี 28 ถึง 29 นะครับ ได้ไปปฏิบัติราชการอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอกาบเชิงครับตอนนั้นฐานอยู่ฐานร่วมใจ ตอนนั้นรับผิดชอบอยู่ช่องจอม แต่พอใกล้จบภารกิจนะครับ มีภารกิจในการป้องกันประเทศนะครับ ก็ได้ย้ายฐานชั่วคราวมาอยู่แถวบ้านกวดนะครับบกกวด สมัยนั้นก็มีผู้กองอนันตพรกัญจนรัตน์นะครับ ผู้หมวดอัครเดชบุญเทียมอนันยศสมัยนั้นครับปัจจุบันนี้ท่านเป็นพลเอกอนันตพรนะครับ แล้วก็มีพลเอกอัครเดชบุญเทียมตอนนี้ท่านเสียชีวิตแล้วนะครับ หลังจากนั้นกลับมาจบภารกิจนะครับ ที่ช่องโอบกแล้วกลับมานะครับมาพักอยู่ระยะหนึ่งก็ได้ออกสนามอีกครั้งหนึ่งไปตอนนั้นไปกับผู้กองผอร้อยก็เป็นผู้กองสรวุฒิปทุมโทนนะครับตอนนั้นสมัยนั้นไปก็ไปอยู่ฐานแถวนาจรวยนะครับตอนนั้นผมไปเป็นในตำแหน่งในสิบติดต่อ มีผู้กองอนันตพรเป็นทหารกยิสนุนนะครับพันโทไพโรจน์รัตกุลเป็นทหารกยิสนุนตอนนั้นเราไปขึ้นตรงต่อกรม6นะครับก็ช่วงนั้นก็มีการปะทะมีการยิงกันนะที่เนิน500นะครับก็ยิงกันกระสุนหมดหลายหลายหลายนัดหลายนัดนะครับภูเขาก็ต้นไม้เกลี้ยงก็คิดดูยิงกันมีทั้งปืน M198 สมัยนั้นหน่วยของผมก็ไปใช้ M114 นะครับแม่นปืนนี้แม่นมากระยะยิงมันใกล้แค่14 กิโลกว่า ก็มีความภาคภูมิใจก็ตอนนั้นก็สมัยนั้นก็ช่วงนางสาวไทยก็คุณชุนนายนานะครับดวงเดือนจิตสงเป็นรองเขาไทยไปเยี่ยมฐานบ้านเก่าขามสมัยนั้นนะครับก็ได้มีโอกาสปฏิบัติงานร่วมกับผู้บัญชาสนุนจบหลังนั้นก็กลับมาอยู่นั่นประมาณ 5 เดือนนะครับกลับมาก็มาพักอีกระยะหนึ่งก็มีภารกิจอีกได้ออกกองร้อยผสมลำกล้องก็ไปกับปืน8ครับปืน8มีเอาปืน105ไป4กระบอก103เอาไป2กระบอก M114 ครับสมัยนั้นไปตอนนั้นก็ไปอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายนะครับรบร่วมช่วงยุทธการร่มเกล้านะครับเพราะว่าเราไปช่วยยิงด้านข้างนะครับก็มีภารกิจในการยิงเตรียมถนนก่อนการเข้าตีของหน่วยดำเนินการยุทธในยุคนั้นเราอาจจะเคยยินข่าวนะครับก็ที่สำคัญก็การปฏิบัติหน้าที่สำคัญนะครับความภาคภูมิใจก็มีตำแหน่งคือได้เป็นนายทหารกองยิงของร้อยป62นะครับผู้บังคับร้อยปืนใหญ่นะครับร้อยป62ฐานปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่อำเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์นะครับที่รับผิดชอบตั้งแต่ตามเมืองตาควายนะครับช่องกลางที่หน่วยรับผิดชอบอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากเกษียณไปก็มีแนวคิดก็จะพักผ่อนก่อนครับขั้นแรกก็แต่งานอดิเรกก็มีอยู่บ้างจ็อบก็คือรับทำงานผ้าม่านนะครับติดต่อมาก็ไปรับทำรับซักรับอะไรต่างๆนะครับก็พออยู่ทำตัวเรียบง่ายอยู่เรียบๆอนาคตจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปนะครับอยู่ให้มีความสุขก็ไปมาหาสู่เพื่อนเก่าๆนะครับ ทหารถ้าขาดซึ่งวินัยมันก็เป็นเหมือนกองโจรนะครับก็งั้นเราต้องมีวินัยระเบียบวินัยกฎข้อบังคับต่างๆตามแบบในทหารเป็นผู้ใต้บัญชาที่ดีถ้ามีโอกาสเป็นผู้บัญชาแล้วก็เป็นผู้บัญชาที่ดีทำให้ลูกน้องรักนะครับอยากไหว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือทำแล้วภูมิใจสวัสดีตอนเช้าทักทายกันมีความสนิทสนมอย่าทำตัวเย่อหยิ่งนะครับถ่อมตนนะครับยอมรับความรู้ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีมันมีมามากมีเยอะแยะไม่เหมือนสมัยก่อนเดี๋ยวนี้สื่อต่างๆการทำตัววางตัว ก็ให้มาระวังนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นิดๆหน่อยๆมันก็จะออกข่าวสื่อมันจะเร็วนะครับ ส่งปุ๊บปั๊บทั่วประเทศแล้วก็ฝากน้องๆและสิ่งอย่างหนึ่งเรื่องความรู้นะครับตำราอ่านทบทวนอยู่เสมอนะครับ ฝึกผมนี่ฝึก ผมก็ถือตำราไปออกรบผมก็ถือตำราไปนะครับ เพราะว่ารุ่นใหญ่เราเป็นเหล่าเทคนิคต้องดูเรียนรู้ยุทธวิธีต่างๆ ก็อ่านทบทวนบางทีผู้บัญชาเราทหารราบก็ถามเฮ้ยทำอะไรมั่งปืนใหญ่มีหน้าที่อะไร ยิงเตรียมยิงยังไงยิงกำลังเตรียมมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับอยากฝากน้องๆไว้นี่เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดนะครับ ฝนตก ไฟดับ นะครับสถานการณ์คับขันเนี่ยพวกนี้มันจะช่วยเราได้ดีมากนะครับ เพราะว่านี่อะไรเรียกอะไรถ้ารางยิงนะครับถ้าเราจะเรียนรู้อ่านมุมสูงวัชนวนตัวแก้มุมยุงมุมเยื้องนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยตารางยิง มีประโยชน์มาก อย่าไปทิ้งถึงแม้มีเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วทุกวันนี้เราใช้ Casio 9860 แล้ว แต่ก็สู้นี้ไม่ได้นะครับจริงอยู่มันเร็ว แต่ว่าอันนี้มันไปสอบทานแต่พวกนั้นทานหมดตกหล่นรถเครื่องเสียใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ได้ตลอดนะครับนี่ทัดตรงพื้นที่นะครับแผ่นตารางเป้าหมายจุดตารางแผ่นเลขายิงเรามาคุยตรวจสอบกับเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ๆเนี่ยเครื่องคำนวณอันนี้อะไรเรียนรู้แผ่นระยะทิศประกอบอะไรมั่งจอมก้านระยะโค้งวัดมุมนะแผ่นกุย M10 สมุดตารางยิงนะครับนี่สำคัญพวกที่อยู่ในศูนย์การยิงจะต้องเรียนรู้นะครับตาราง A ตาราง B ตาราง C ใช้อะไรหาอะไรมั่งนะครับไปศึกษาเพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันนนใช่ไหมภาษาฝรั่งก็เนี่ยมันใช้ได้ดีนะครับสมองเราต้องพัฒนาอยู่เสมอ สิ่งนี้ของเก่าเราสมัยโบราณเนี่ยเราอย่าไปทิ้งนะครับมีประสิทธิภาพดีที่สุดดีกว่าเครื่องมืออื่นใดนะครับถึงจะของใหม่มันจะเร็ว แต่มันก็มีโอกาส error ไวรัสลงเครื่องเครื่องตกเครื่องพัง อันนี้ไม่มีปัญหา ไปได้ทุกที่นะครับขอบคุณครับ
จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตาย หมายให้ เกียรติดำรง จะปิด ทอง หลังองค์ พระปฏิมา